น้องๆเคยได้ยินข่าวบ่อบำบัดน้ำเสียระเบิดที่ห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ซึ่งนั่นก็เกิดจากการมีก๊าซมีเทนสะสมอยู่มาก แล้วก็มีปัจจัยร่วมหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนจัดในเวลากลางวัน จุดวางบ่อบำบัดอยู่ในที่โล่งแจ้ง ไม่มีต้นไม้คลุม จึงทำให้พื้นดินเก็บความร้อนเอาไว้มาก แล้วก็ระอุอยู่ภายในครับโดยคุณสมบัติของก๊าซมีเทนสามารถติดไฟได้เอง ถ้าหากอากาศบริเวณรอบๆมีอุณหภูมิสูง โดยทั่วไปครับก๊าซมีเทนนั้นจะต้องเก็บในสถานที่ที่มีอุณหภูมิไม่สูงกว่า 55 องศาเซลเซียส ถ้าหากเกินอุณหภูมิที่ 55 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้ก๊าซมีเทนติดไฟได้เองนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยเรานั้นอากาศจะร้อนไม่ถึง 55 องศาเซลเซียสก็ตาม แต่ว่าในดินซึ่งอยู่ใต้พื้นคอนกรีตเนี่ยโอ้ยมันสามารถสะสมความร้อนได้ครับเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ก๊าซมีเทนที่อยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสีย มันสะสมอยู่มากแล้วก็ไม่สามารถจะระบายออกมาได้ แล้วก็ประกอบกับได้รับความร้อนอย่างที่ว่านี้มันก็เลยเกิดการระเบิดขึ้น นอกจากนี้การสะสมของตะกอนในบ่อบำบัดน้ำเสียก็มีผลปิดกั้นไม่ให้ก๊าซมีเทนเนี่ยระบายออกจากบ่อบำบัดน้ำเสียได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะบ่อที่ไม่เคยดูดตะกอนออกเลย ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ก็จะคล้ายกับภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับ โดยเริ่มจากมีควันสีขาวพวยพุ่งออกมา จากนั้นก็จะมีกลิ่นเหม็นมาก มีน้ำพุ่งออกมา แล้วก็มีเสียงดังเหมือนกับเกิดการระเบิดออกมา จะเห็นได้เลยนะครับว่าที่เกิดเหตุนั้นพื้นนูนขึ้นมาเหมือนภูเขาไฟ แล้วก็มีรอยแยก ซึ่งปกติบ่อบำบัดน้ำเสียลักษณะนี้ครับจะนิยมทำเอาไว้ใต้อาคาร หรือว่าใต้ลานจอดรถในที่ร่มไม่ใช่ที่โล่งแจ้ง เหมือนกับจุดที่เกิดเหตุครับ จึงไม่มีปัจจัยเสี่ยง แต่ก็อาจเกิดระเบิดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเจ้าของไม่รู้จักดูแลรักษา หรือแม้กระทั่งในบ้านพักอาศัยของเราก็ต้องดูแลให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวเหตุการณ์ส้วมระเบิดมาแล้วนะครับ